สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ
ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความ หลังนายศรีสุวรรณได้โพสต์ข้อความระบุว่าตอนนี้สังคมป่วยหนัก ทนายเดชาเคลื่อนไหวกรณีนายศรีสุวรรณจรรยาโดนชก ผู้ก่อเหตุคือนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล บุกทำร้ายร่างกายนายศรีสุวรรณกลางวงสื่อมวลชน ที่บริเวณกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กองปราบโดยความคืบหน้าเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า ลุงศักดินา นายวีรวิทย์ได้ถูกตำรวจกองปราบบุกรวบตัว คาลานจอดรถช่องดัง จากหมายจับค้างคดีเก่ากับแรมโบ้อีสาน ก่อนที่ลุงศักดิ์จะยื่นวงเงิน สี่หมื่น บาทได้ประกันตัวที่สน.ดุสิต จากนั้นได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายนายศรีสุวรรณที่สน.พหลโยธินในวันเดียวกันด้านนายศรีสุวรรณได้เคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์ว่าดาราว่ายน้ำช่วยโรงพยาบาลออกมาด่า แต่พอมีคนออกมาต่อยพี่ศรีเสือกยกย่องเป็นฮีโร่แห่โอนเงินบริจาคสังคมแม่งป่วยหนัก ซึ่งก็มียอดไลค์ทะลุ หนึ่งจุดห้า หมื่นไลค์แชร์อีกกว่า สองพัน แชร์ล่าสุดทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาเปิดเผยว่าผมอยากจะบอกไปทางคุณศรีสุวรรณว่าสังคมป่วยหรือคุณศรีสุวรรณป่วยหนักกันแน่ การที่ชาวเน็ตเขารุมด่าคุณศรีสุวรรณหรือด่าใครก็แล้วแต่เขาเรียกว่ามติเป็นเอกฉันท์หรือมติคอส่วนคอจะแปลว่าอะไรนั้นก็แปลกันตามอัธยาศัย ผมไม่ทราบความหมายจริงๆเพราะงั้นชาวเน็ตที่เขารุมด่าก็แสดงว่าสังคมเขาไม่ต้องการให้ทำแบบนั้น ในอดีตผมเคยโดนทัวร์ลงผมก็ปรับปรุงแก้ไข การที่วันๆเราไม่ได้ทำหอกทำดาบอะไรเลย เที่ยวไปร้องคนนั้นคนนี้เขาก็เลยรุมด่า ลองไปทบทวนปรับปรุงแก้ไข แล้วก็มาโพสต์ขอโทษในสิ่งที่เราทำไปในอดีต แฮชแท็กสังคมป่วยหนักหรือศรีสุวรรณป่วยหนักชาวเน็ตรุมด่าทั้งบ้านทั้งเมือง คุณศรีสุวรรณต้องนำไปคิดนะครับ ว่าสิ่งที่เราเที่ยวไปร้องเรียน ทุกวันมีประโยชน์ต่อบ้านเมืองหรือประชาชนหรือไม่ ผมว่าสังคมไม่ได้ป่วยหนักนะ ตัวคุณเองนะ ป่วยหนักหรือเปล่า ถ้าหยุดได้ก็หยุด พอได้ก็พอ เพราะว่าโดนไปหลายหมัด แล้วตอนนี้คงเมาหมัด โพสต์ทุกวันเลยนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ